สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับเอาอันนี้จากช่องพ่อเซียนนาพู่พารวยนะครับ เป็นไรครับเบิงเลขวิ่งของ ป๋าเซียนบ้านนาบัวนะครับ มื้อนี้ผมก็สิได้มาตามให้นะครับ ว่าเพิ่นสิเว้าแบบใดเพิ่นสิให้จังใดก่อนนะครับ เอาไปเบิ่งกันเนาะกับ ป๋าเซียนบ้านนาบัวนะครับ ป๋าเซียนนะครับ เพิ่นชื่อเซียนนะครับ <laughs> เอาเบิ่งกันนะครับ สวัสดีครับป๋า
สวัสดีครับ
สวัสดีโอ้ยเป็นได้เลขวิ่งขึ้นมาคักแท้ บอกวิ่งล่าง0กับ1ท่านกับเขานะครับ จับคู่กับมี15 61 17 71 18นะครับ ของป๋าเซียนให้เจ้าพ่อเลขวิ่งนะครับ แน่นอนจาก สมคำลำลือนะครับ เอาเบิ้งนะครับ FC ว่ามันแมนบอนะครับ วิ่งล่าง0กับ1นะครับ จับคู่ให้15 61 61นี่เป็นหยังคือบ่มี16ครับเป็นหยัง <laughs> มาวงกลม61นะครับ แล้วก็17 71แล้วก็18นะครับ ของป๋าเซียนนะครับ เอา บาดนี้ งวดนี้ ว่าจังไดว่าสิให้แต่เลขวิ่งก่อนบ่ป๋า
บอกว่าสิให้เลขวิ่งซะก่อนวิ่งล่าง
ยังบ่ประกบคู่ให้เนาะ
บอนประกบคู่ให้
เอาก็บ่เป็นหยังนะครับ เพราะว่ากะบ้านก็ใกล้กันกับผมอยู่ครับก็เที่ยวไปเที่ยวมาเรื่อยๆเนาะ งวดนี้ป๋าเพิ่นก็สิให้เลขวิ่งก่อนครับเดี๋ยวก่อนสิให้เลขวิ่ง ผมสิสอบถามเราก่อนนะว่าเพราะผมมาผมเห็น คล้ายๆว่าป๋าเราบ่แข็งแรงนะครับซึ่งผมมามื้อแรก ป๋าเราก็อยู่โรงพยาบาลนะครับ เพราะว่า เราว่าเราบ่สบายนะครับเบิ่งขาเรานะครับ ขาเราว่ามานี่เป็นขาแบบ อันนี้บ่ต้องดราม่านะครับ เพราะว่า ผมกะ พ่อรู้นะครับ ผมก็เลยมาถามว่าเพิ่นให้เลขแม่นก็แม่นอีหลีนะครับ เพราะว่า บ้านนี้เพิ่นก็บ่สบายเพิ่นก็บ่ใครมีเงินนะครับ เพิ่นก็ไปหาหมอซุมื้อ เดี๋ยวนี้ก็มื้อนี้ก็ไปล้างแผลเฮาก็มาบ่ตา
ครับไปล้างแผลเขาก็มาทำไมนี่ล่ะ
เอา
มื้ออันวันที่4ก็จะได้ไปตัดไหม
ตัดไหมโรงพยาบาลนั่นบ่ เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ว่าแต่ บอกเลขคิวๆนะครับ FC เพิ่นก็สิ มีเงินมาให้นะครับหุ้มซุ่มก็เจ้าถือซุ่มก็เจ้าเล่นนะครับ ก็บ่เป็นหยังครับก็ช่วงนี้ก็เพิ่นก็ยังบ่สะดวกนะครับก็ ผ่านทางพ่อเซียนนาภูได้นะครับพ่อเซียนนาภูจะเอาเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ฝาก ซอยเบิงเพิ่นเด้อครับ เด้อเพิ่นเป็นคน คนผู้เฒ่านะครับ แต่ว่าเพิ่นมีดีทางนี่แหละครับ ทางเรื่องเสี่ยงดวงนะครับ เพิ่นมีดีทางนี้นะครับ งวดบางหนึ่งเพิ่นกะวิ่งล่างก็ให้ 0 กับ 1 นะครับ 0 กับ 1 เพิ่นก็จับคู่ให้ 15 61 17 71 18 นะครับ ก็เข้า 61 ก็เข้าตัวกลับล่ะครับ คนซื้อเลขก็ต้องซื้อกลับนะครับ เนาะ เอาตางวดนี้สิให้ตัวใดล่ะ บนวิ่งบนตัวใด
วิ่งบนนั้น อัน 6 5 กับ 6
อ๋อ วิ่งบนให้ 5 กับ 6 เนาะ
เออ วิ่ง
วิ่งล่างนี่ 6 กับ 7
6 กับ 7
อ๋อ อีกประมาณจัก เหลือจัก 3-4 มื้อ ก็สิมาจับคู่ให้คือเก่าแม่นบ่
ครับ ครับ อ๋อ จับคู่ให้คือเก่า
เพราะว่าช่วงนี้ยัง ช่วงนี้คำนวณแล้ว แต่ว่ายังบ่ทันได้จับคู่
คำนวณแล้ว บ่ทันจับคู่
ครับ ครับ เอาละครับ เอฟซี ผมก็ได้มาตามป๋าเพิ่นแล้วนะครับ ป๋าเซียนบ้านนาบัวนะครับ เอฟซีก็เลขวิ่งเพิ่นก็แน่นอนอีหลีนะครับ ฮอดใกล้มื้อเพิ่นสิวงกลมให้เลยครับ เลขวิ่งครับ ช่วงนี้เพิ่นยังบ่วงกลมนะครับ ช่วงนี้ป๋าเพิ่นยังบ่วงกลมให้ นี่แหละครับ เลขวิ่ง เลขวิ่งของป๋าเซียนบ้านนาบัวนะครับ เจ้าพ่อเลขวิ่งครับ วิ่งบน 5 กับ 6 วิ่งล่าง 6 กับ 7 นะครับ อีกประมาณจัก 4 มื้อหรือ 5 มื้อนะครับ ผมก็สิมาตามใหม่นะครับ ประมาณวันเสาร์ วันเสาร์ได้บ่ป๋า
วันเสาร์มื้อนี้ ครับ วันหยัง
มื้อนี้วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ เสาร์หน้า
เออ เสาร์หน้า
ได้ ได้เลย
แม่น เพราะว่าผมหยุดงาน ผมสิมาเลยเนาะ
ได้วันเสาร์
ครับ ได้ ครับ ครับ นี่
มันสิสะดวก
ครับ ป๋าเซียนเพิ่นรับปากแล้วครับ วันเสาร์นะครับ ได้เห็นคู่แน่นอนนะครับ เอา ฟังในเอฟซี นี่ล่ะครับ เพิ่นให้เลขวิ่งมาแล้วนะครับ เจ้าพ่อเลขวิ่งนะครับ ป๋าเซียนบ้านนาบัวนะครับ อันนี้ 10 บ้านซา ห้าบ้านลือนะครับ นี่ตัวจริงเสียงจริงนะครับ เอา ป๋า อันมื้อวันใดก็สิไปอันหาหมอน่ะ
ไปตัดไหมวันที่
ตัดไหมวันที่ 4 สิฮอด
วันที่ 2 แล้ว
เพิ่นก็
ครับ มันเป็นวันอังคาร
ครับ เพิ่นก็อยู่แบบนี้ล่ะครับ แต่ว่าก็คือว่าล่ะ คนบ้านเฮาเนาะ ก็อยู่ตามสบายของไผของมันนี่นะครับ แต่ว่าเพิ่นก็คือว่าเพิ่นก็ลำบากทางสิไปนะครับ เพิ่นก็ให้นี่ล่ะ เพิ่นก็บ่มีแนวทางให้ เพิ่นก็ให้แบบนี้ล่ะครับ ก็ให้เลขให้เบอร์นี่ครับ เพิ่นก็ถืกแล้วงวดหนึ่งแล้วนะครับ งวดต่อไปเพิ่นก็จะให้เลขวิ่งแล้วก็จับคู่ ก็ลองเบิ่งว่าเพิ่นสิแม่นตามสมคำล่ำลือบ่นะครับ ผมก็เลยมาตามให้แล้วนะครับ เอา ท้ายนี้กะพ่อเซียนนาภูก็ขอฝากเอฟซีนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ คลิปของพ่อเซียนนาบัวนะครับ ครับ ให้มีน้ำใจนะครับ กะ อยากส่งเงินส่งหยังหรือว่าซอยเพิ่นนะครับ กับช่วงนี้ผ่านทางผมก่อนได้นะครับ ผ่านทางพ่อเซียนนาพู่พารวยก่อนก็ได้ พ่อเซียนนาพู่สิขึ้นเบอร์โทรให้นะครับ แล้วก็ที่หลังๆต่อไปก็ผมก็สิเอาบัญชีเพิ่นขึ้นเองนะครับ เพราะว่าบ่อยากผ่านผมก็ได้นะครับ ถ้าผ่านผม ผมก็ผ่านไปผ่านมา ผมก็มาให้คือเก่านะครับ แต่ละคนที่ก็รู้นะครับ FC ของพ่อเซียนนาพู่ก็รู้นะครับ ว่าผมก็ทำบุญอยู่แล้วนะครับ เอาท้ายนี้พ่อเซียนนาพู่ก็ขอกราบสวัสดีครับ เอา สวัสดีป๋า ครับ สวัสดีครับ
ครับ